สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำเทคนิคการลบพื้นหลังคลิปวิดีโอนะครับด้วย CapCut นะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับอันดับแรกก็เปิด CapCut ขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับก็ Import นะครับคลิปวิดีโอของเราเข้ามานะครับผมก็จะไป Import อ่าเป็นภาพพื้นหลังอ่าเดี๋ยวเอาภาพพื้นหลังเข้ามาก่อนอ่าโอเคนะครับนำภาพคลิปพื้นหลังนะครับแล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาที่นะครับเรารันพื้นหลังนะครับมันก็จะมีภาพพื้นหลังแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็จะไปนำคลิปวิดีโอของเรานะครับก็กดมาที่ Import ตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับไปเอาคลิปที่เราบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้ที่จะนำเข้ามานะครับแล้วก็จะลบฉากหลังออกนะครับผมก็จะบวกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็จะเอาตัวคลิปนี้มาซ้อนด้านบนนะครับเพื่อถ้ามันทะลุพื้นหลังก็จะเห็นพื้นตัวนี้ด้วยนะครับวิธีการไม่ยากเลยนะครับวิธีการลบพื้นหลังนะครับให้นะครับมาที่เมนูนี้นะครับวิดีโอนะครับปกติแล้วมันก็จะอยู่ที่ Basic ใช่ไหมครับเสร็จแล้วให้เรามาที่เมนูที่ชื่อว่า Cut Out นะครับ Cut Out คือการตัดออกนั่นเองนะครับถ้าเราใช้วิดีโอพื้นหลังที่ถ่ายเป็น chroma key หรือว่าฉากสีเขียวเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ chroma key แล้วก็ไปเลือกสีเขียวตัดออกแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ทำเป็น chroma key นะครับเป็นพื้นหลังธรรมดาเพราะฉะนั้นผมก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับ Auto Cut Out นะครับตรงนี้นะครับผมก็คลิกลงไปตรงนี้เนี่ยนะครับเรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยปรากฏว่าพื้นหลังของผมถูกตัดทิ้งหมดเลยนะครับหลังจากที่นะครับอ่าเห็นไหมครับเห็นพื้นหลังข้างล่างเป็นคลิปแล้วนะครับจากเดิมก็คือคลิปนี้ที่มีภาพพื้นหลังนะครับพอมันถูกตัดออกนะครับก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคลิปสอนครูอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ
เห็นไหมครับก็จะกลายเป็นคลิปที่นะครับอ่าถ้าถ้าเลยมาตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นหลังสีดำแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวพื้นหลังยาวมานะครับถ้านะครับถ้าเราจะใส่พื้นหลังนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ copy นะครับ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับก็มาต่อกันนะครับเพื่อให้มันมีพื้นหลังตลอดแบบนี้นะครับง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ CapCut นะครับในการลบฉากหลังคลิปนะครับแค่คลิกเดียวโดยการมาที่วิดีโอ Cut Out แล้วก็ Auto Cut Out นั่นเองนะครับยังไงก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ